ครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของวังจิงเว่ยครับคนที่เคยร่วมมือกับซุนยัตเซ็นโค่นราชวงศ์ชิง และเขายังเป็นหนึ่งในคณะรัฐบุรุษแห่งการปฏิวัติซินไห่คนทั่วไปก็ยังเชื่อกันว่าเขาเป็นทายาททางการเมืองของดร.ซุนยัตเซ็นแต่เหตุไฉนสุดท้ายแล้วเขากลับได้ชื่อว่าเป็นคนขายชาติครับเริ่มต้นเลยนะครับเขาเกิดในปีพันคริสตศักราชที่ 1883 ประสบการณ์ในวัยเด็กของเขาได้รับการอบรมมาอย่างเข้มงวดอยู่ในบรรยากาศที่ไม่ค่อยมีความสุขเป็นเวลาหลายปีสิ่งเหล่านี้ค่อยๆหล่อหลอมให้เขาเป็นค่อนข้างเป็นคนเก็บตัวเป็นคนขี้กลัวครับแต่เขาก็ยังเป็นเด็กเรียนดีระดับพรสวรรค์จนได้รับคัดเลือกให้ไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นในปีคริสตศักราชที่ 1904 ที่ญี่ปุ่นเขาได้ค้นพบความเจริญก้าวหน้าจากการปฏิวัติเมจิที่เพิ่งสิ้นสุดในยุคโชกุนมาเมื่อที่เพิ่งผ่านมา 20-30 ปีเท่านั้นและถือเป็นจุดหักเหของชีวิตวังจิงเว่ยกลายเป็นกระบอกเสียงของพวกคิดก่อกบฏต่อราชวงศ์ชิงและถัดมาไม่นานเขาก็เข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับถงเหมินหุ้ยที่มีผู้นำคือซุนยัตเซ็นอีกด้วยยุคนั้นเองนะครับพี่ชายของเขานั้นรู้ว่าวังจิงเว่ยนั้นเป็นพวกก่อกบฏกับราชวงศ์ชิงพี่ชายของเขาก็ประกาศตัดพี่ตัดน้องทันทีเพื่อรักษาครอบครัวให้รอดพ้นจากโทษประหารชีวิต7ชั่วโคตรในช่วงปี 1906 ถึง 1910 เขาเดินทางไปทั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์และไทยเผยแพร่แนวคิดล้มกษัตริย์และหาพันธมิตรชาวจีนโดยที่มาเลเซียนี่เองนะครับเขาได้พบรักกับลูกสาวมหาเศรษฐีชาวจีนในมาเลชื่อเฉินปี้จินนะครับเอาละครับในปี 1909 เหล่าพันธมิตรต่างข้องใจในการล้มเหลวซ้ำซากของการก่อการกบฏทำให้พันธมิตรมีมติไล่ซุนยัตเซ็นและวังจิงเว่ยออกเพราะไม่ทำงานไม่คุ้มกับเงินที่บริจาคไป ในปีถัดมาวังจิงเว่ยเปลี่ยนแผนเป็นการลอบสังหารแทนแต่เหล่าพันธมิตรต่างห้ามปรามเขาเขาไม่ฟังคำทัดทานเลือกที่จะลอบเข้าจีนผ่านฮ่องกงและลอบสังหารเป้าหมายคือเจ้าชายใจเฟิ่งทำไมถึงเลือกเจ้าชายใจเฟิ่งครับเจ้าชายใจเฟิ่งเนี่ยครับเป็นผู้สำเร็จราชการของฮ่องเต้ปูยีในวันที่ 21 กุมภาพันธ์เขาเลือกที่จะวางระเบิดไว้ใต้สะพานแล้วลากสายไฟออกมาแต่เขากลับถูกองครักษ์ขององค์ชายนั้นจับได้เพราะมีพิรุธความจริงนั้นสายลับของราชวงศ์ชิงนั้นได้รับรายงานก่อนแล้วว่าจะมีการลอบสังหารบุคคลสำคัญจึงได้วางกำลังไว้อย่างแน่นหนาในขณะที่เขาเข้าคุกเขาเขียนคำรับสารภาพหลายร้อยหน้ากระดาษโดยเปรียบเทียบระบบประชาธิปไตยกับระบบกษัตริย์อย่างฝรั่งเศสและญี่ปุ่นว่าประเทศเหล่านี้นั้นกลายเป็นประเทศที่เจริญแล้วหลังล้มกษัตริย์สำเร็จหลายคนพยายามเกลี้ยกล่อมเขาให้เปลี่ยนแนวคิดล้มกษัตริย์แต่เจ้าชายใจเฟิ่งนั้นเป็นคนใจกว้างพร้อมกับสั่งให้ปล่อยตัวเขาไปแถมยังกล่าวกับเขาว่าถ้าคุณอยากออกไปปฏิวัติก็ทำได้เลยแต่ถ้าคุณปฏิวัติสำเร็จนั่นหมายความว่าราชวงศ์ชิงของฉันนั้นปกครองบ้านเมืองไม่ดีพอ เมื่อเขาออกมาจากคุกได้เขาก็ยังมีส่วนร่วมในการเจรจาระหว่างราชวงศ์ชิงกับคณะปฏิวัตินะครับยุคนั้นนะครับเรียกว่าการเจรจาฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้นะครับแต่ระหว่างการเจรจานั้นครับมีข่าวลือมาว่านายพลเหลียงปี้นั้นคัดค้านหัวชนฝาเรื่องการสละราชบัลลังก์ของปูยีทำให้ตอนนี้นะครับเขานะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มลอบสังหารเขาไปลอบสังหารนายพลเหลียงปี้นะครับที่คัดค้านหัวชนฝาเรื่องการเจรจาเรื่องการสละราชบัลลังก์ของปูยีซึ่งการลอบสังหารนายพลเหลียงปี้เนี่ยครับทำให้ สามารถล้มราชวงศ์ชิงได้สำเร็จ ความจริงแล้วเรื่องการเจรจาแบบประนีประนอมทั้งซุนยัตเซ็นและคณะปฏิวัติส่วนใหญ่นั้นไม่เห็นด้วยนะครับแต่วังจิงเว่ยนั้นคอยเป็นตัวเชื่อมประสานงานระหว่างคณะปฏิวัติกับหยวนซื่อไข่มาโดยตลอด หลังจากนั้นไม่นานมีการ สถาปนาสาธารณรัฐขึ้น ช่วงนี้วังจิงเว่ยนั้นเลือกที่จะใช้ชีวิตแต่งงาน และท่องเที่ยวไปในประเทศในต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะอินเดียและมาเลเซีย โดยพยายามวางตัวออกห่างจากเรื่องการเมือง แต่ยังคงติดตามข่าวคราวจากดร.ซุนยัตเซ็นต่อไปจนกระทั่งมีนาคมปี 1925 ดร.ซุนยัตเซ็นเสียชีวิตนั้นเขานั้นเป็นถึงผู้ร่างพินัยกรรมของดร.ซุนยัตเซ็น คนทั่วไปจึงมองเขาว่าเขาคือผู้สืบทอดอำนาจต่อจากซุนยัตเซ็นเอาละครับ แต่แล้วนะครับเหตุการณ์ไม่นานถัดมานะครับก็เรียกว่าเหตุการณ์เรือรบ ตัวเขาเองนะครับได้รับเลือกเป็นประธานประชาชนแห่งมณฑลกวางตุ้งครับตอนนั้นตำแหน่งนะครับค่อนข้างจะเทียบเท่ากับประธานาธิบดีเลยทีเดียวนะครับแต่มีนาคมปี 1926 นะครับเจียงไคเช็กนะครับตอนนั้นนะครับยุคนั้นนะครับเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับกับก่อเหตุการณ์เรือรบจงซานขึ้นนะครับก็คือขับเรือออกมานะครับเพื่อใส่ร้ายพรรคคอมมิวนิสต์นะครับแม้ว่าเจียงไคเช็กจะพยายามขอโทษต่อวังจิงเว่ยแต่วังจิงเว่ยอ้างว่าเขาไม่สบายและไม่ยอมให้เจียงไคเช็กเข้าพบและเดินทางไปต่างประเทศด้วยเหตุนี้เองครับเจียงไคเช็กอาศัยจังหวะที่วังจิงเว่ยครับเดินทางไปต่างประเทศนั้นเขาขออำนาจจากพรรคก๊กมินตั๋งซึ่งสำเร็จซะด้วยนะครับทำให้ตอนถึงตอนนี้นั้นวังจิงเว่ยนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วได้แต่ร่วมมือกับเจียงไคเช็กต่อไป ถัดมาไม่นานครับระหว่างนั้นนะครับเจียงไคเช็กก็วุ่นวายอยู่กับการก่อสงครามกลางเมืองนะครับระหว่างกลุ่มประชาธิปไตยกับกลุ่มคอมมิวนิสต์นะครับและแต่ก็ยังวางตัวให้วังจิงเว่ยนั้นดูแลด้านการเมืองแทน เพราะทั้งสองเห็นตรงกันว่าสาธารณรัฐจีนภายใต้การปกครองของพรรคก๊กมินตั๋งนั้นควรปล่อยญี่ปุ่นไปก่อนและมุ่งจัดการกับพรรคคอมมิวนิสต์มากกว่าเราจะเห็นว่ารัฐบาลจีนของก๊กมินตั๋งไม่ตอบโต้ใดๆกรณีที่ญี่ปุ่นสถาปนาสาธารณรัฐแมนจูกัวขึ้นในปีคริสตศักราชที่ 1932 นอกจากเหตุการณ์นี้แล้วครับยังมีเหตุการณ์การยกเย่อเหอให้ญี่ปุ่นนะครับในปี 1933 อีกด้วยนะครับแต่แล้ววันที่ 1 พฤศจิกายน ปีคริสตศักราชที่ 1935 วังจิงเว่ยถูกซุ่นเฟิงลอบสังหารแต่โชคดีเขารอดพ้นจากการเสียชีวิตวันนั้นเองครับเจียงไคเช็กรีบเดินทางมาพบแต่ภรรยาของวังจิงเว่ยคือเฉินปี้หยุนคิดว่านี่คือแผนการของเจียงไคเช็กเธอกำหมัดและไปกระชากคอเสื้อของเจียงไคเช็กพร้อมกับตะโกนทั้งน้ำตาว่าถ้าคุณไม่อยากให้วังจิงเว่ยทำวังจิงเว่ยเขาก็จะไม่เคยทำทำไมคุณต้องส่งคนมาลงมืออย่างโหดเหี้ยมเช่นนี้ด้วยเจียงไคเช็กนั้นร่วมมือกับวังจิงเว่ยมาโดยตลอดแต่แล้วก็มาจุดสิ้นสุดหลังจากเหตุการณ์ซีอานนะครับในปี 1936 นะครับเมื่อจอมพลจางเสี่ยวเหลียงจับเจียงไคเช็กเป็นตัวประกันบังคับให้พรรคก๊กมินตั๋งนั้นจับมือกับพรรคคอมมิวนิสต์ร่วมกันผลักดันญี่ปุ่นออกไปจากจีนนะครับทำให้เจียงไคเช็กต้องหันมาสู้กับญี่ปุ่นแทนแม้ว่าเจียงไคเช็กเลือกที่จะต่อสู้กับญี่ปุ่นแบบ ไม่เต็มตัวก็ตามนะครับเข้าสู่วันที่ 7 กรกฎาคม ปี 1937 เกิดเหตุการณ์สะพานมาโคโปโลที่ชานเมืองเป่ยผิงหรือเมืองปักกิ่งในปัจจุบันนะครับญี่ปุ่นถือโอกาสลุกรานจีนรอบด้านและสามารถชนะศึกอย่างรวดเร็วโดยสามารถบุกยึดเซี่ยงไฮ้และนันจิงได้ทำให้รัฐบาลของเจียงไคเช็กต้องย้ายออกจากเมืองหลวงคือนันจิงไปเมืองฉงชิ่งแทนนะครับวังจิงเว่ยที่ถูกวางตัวให้ดูแลทางการเมืองมองว่ายิ่งพรรคก๊กมินตั๋งนั้นทำสงครามกับญี่ปุ่นจะยิ่งทำให้พรรคก๊กมินตั๋งอ่อนแอลงและในที่สุดจะพ่ายแพ้แก่พรรคคอมมิวนิสต์เขาจึงยื่นข้อเสนอประนีประนอมกับญี่ปุ่นวังจิงเว่ยรู้ดีว่าการทำสงครามกับญี่ปุ่นนั้น ยังมีความสำคัญรองจากการปราบปรามพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศเสียอีก ดังนั้นวังจิงเว่ยจึงเลือกที่จะให้สาธารณรัฐจีนดำเนินนโยบายยอมจำนนต่อญี่ปุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเหตุการณ์นานจิงเนี่ยครับญี่ปุ่นนั้นฆ่าคนจีนอย่างโหดเหี้ยมมากนะครับ แต่วังจิงเว่ยก็ยังเลือกที่จะประนีประนอมกับญี่ปุ่นนะครับ เอาละครับเข้าสู่ตุลาคมปี 1938 นะครับ ญี่ปุ่นนั้นเปลี่ยนกลยุทธ์จากการลุกจีนนะครับด้วยการพยายามชักจูงบุคคลสำคัญของพรรคก๊กมินตั๋งให้ยอมแพ้และยอมจำนน โดยแถลงว่าชาวจีนที่ต้องการทำงานจะเรียกกลับมาทำงานเช่นเดิม วังจิงเว่ยนั้นทั้งดีใจและแปลกใจที่ญี่ปุ่นนั้นปฏิบัติกับเขาดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีอีกหลายคนที่เชื่อว่าหากต่อต้านญี่ปุ่นประเทศจีนอาจถึงคราวล่มสลายได้ โดยวังจิงเว่ยพยายามเผยแพร่แนวคิดนี้ออกไป แต่เจียงไคเช็กนั้นปฏิเสธไม่เอาด้วยเด็ดขาดนะครับ วันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 1938 ญี่ปุ่นออกมาแถลงการย้ำเจตนารมณ์เดิมว่าไม่คิดว่าคนจีนจะเป็นคู่แข่งขอเพียงยกเลิกแนวคิดต่อต้านญี่ปุ่น วันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 1938 วังจิงเว่ยร่วมรับประทานอาหารกับเจียงไคเช็กพร้อมกับตำหนิเจียงไคเช็กอย่างมีอารมณ์ว่าตอนนี้ประเทศจีนโดนภัยสงครามเละเทะเพื่อนร่วมชาติถูกฆ่าตายอย่างเวทนา พวกเราควรละอายต่อดร.ซุนยัตเซ็นและประชาชน พวกเราควรลาออกจากตำแหน่งทั้งหมด แต่เจียงไคเช็กนั้นไม่รับข้อเสนอนี้เด็ดขาด วังจิงเว่ยจึงได้เจรจาลับๆกับตัวแทนญี่ปุ่นชื่อคังเยสะดากิที่เมืองเซี่ยงไฮ้พร้อมวางแผนหลบหนี วันที่ 18 ธันวาคม ปี 1938 เขาอ้างว่าเขาจะไปกล่าวสุนทรพจน์ที่เมืองคุนหมิง จึงขึ้นเครื่องบินโดยสารออกเดินทางจากเมืองฉงชิ่ง แต่ก่อนออกเดินทางเขาเขียนจดหมายฉบับหนึ่งฝากให้เจียงไคเช็กมีใจความสั้นๆว่า เราต่างมีจุดประสงค์เดียวกัน คุณทำสิ่งที่ง่าย แต่ผมเลือกทำสิ่งที่ยาก วันที่ 19 ธันวาคม ปี 1938 เครื่องบินโดยสารก็มาถึงฮานอยประเทศเวียดนาม 3 วันถัดมา รัฐบาลญี่ปุ่นก็ประกาศบรรลุข้อตกลงสันติภาพกับจีน โดยร่วมมือเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน ต่อต้านคอมมิวนิสต์และให้ความร่วมมือกันด้านเศรษฐกิจ ช่วงเวลานี้เองครับวังจิงเว่ยเนี่ยพยายามเกลี้ยกล่อมให้เจียงไคเช็กยอมรับข้อเสนอแต่ไม่สำเร็จเช่นเดิมนะครับ แถมคนสนิทของวังจิงเว่ยคือเจิ้งจงหมิงกลับถูกกลุ่มขวาจัดในพรรคก๊กมินตั๋งลอบสังหารในเดือนมีนาคมปี 1939 เมษายนปี 1949 วังจิงเว่ยเดินทางกลับถึงเมืองเซี่ยงไฮ้ มีนาคมปี 1940 วังจิงเว่ยร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลประชาชนที่เมืองนานกิง ก็คือเมืองหลวงเก่าของก๊กมินตั๋งนั่นแหละครับ แต่ว่าญี่ปุ่นยึดไว้ได้แล้วนะครับ โดยรัฐบาลชูคำขวัญว่าต่อต้านคอมมิวนิสต์สร้างประเทศสันติ โดยมีวังจิงเว่ยนั้นเป็นประธานาธิบดีและมีโจโผไห่คนสนิทของเขานั้นเป็นรองประธานาธิบดี ช่วงระยะเวลาที่รัฐบาลนานกิงนั้นต้องเจรจาต่อรองกับญี่ปุ่น ไม่ว่าจะต้องยอมรับรัฐบาลแมนจูกัวและยอมให้ญี่ปุ่นใช้เกาะไหหนานเป็นฐานทัพเรือ ในปี 1943 รัฐบาลนานจิงก็ประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐ ถือเป็นการเข้าข้างฝ่ายอักษะอย่างเต็มตัว เพื่อแลกกับการที่ญี่ปุ่นจะสละสิทธิ์นอกอาณาเขต แต่เจียงไคเชกนั้นคอยส่งสายลับที่เรียกว่าสายลับฉงชิ่งส่งมาลอบสังหารมาโดยตลอด จนกระทั่งปี 1944 วังจิงเว่ยนั้นป่วยและเดินทางไปรักษาตัวที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่นและเสียชีวิตที่นั่นในวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 1944 ร่างของเขาถูกกลับนำมาฝังไว้ใกล้ๆกับสุสานของดร.ซุนยัตเซ็น ปีถัดมาญี่ปุ่นก็ประกาศแพ้สงคราม อันถือว่าเป็นการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ทำให้รัฐบาลนานจิงล่มสลายลงไปด้วยแต่มีข้อสังเกตว่าประชาชน ในนานจิงนั้นกลับไม่มีปฏิกิริยาใดๆต่อต้านวังจิงเว่ยเลยนั่นหมายความว่าแนวคิดของเขาก็ไม่ผิดนักทีเดียวแต่เหล่าพรรคพวกของเขานั้นกลับถูกพิพากษาประหารชีวิตในฐานะผู้ทรยศต่อชาติหลังจากนั้นเจียงไคเช็กก็กลับมาตั้งรัฐบาลก๊กมินตั๋งที่นานจิงอีกครั้งและเปิดศาลพิพากษาพวกฮั่นเจียนหรือคนขายชาตินะครับแต่วังจิงเว่ยนั้นตอนนั้นเสียชีวิตไปแล้วแม้ว่าเขาจะรอดพ้นจากการพิจารณาคดีแต่ศพของเขานั้นกลับไม่รอด หลังจากเจียงไคเช็กกลับมานานจิงไม่นานเขาก็สั่งให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดไปปาระเบิดที่หลุมศพของวังจิงเว่ยเมื่อโลงหินถูกเปิดออกศพของเขาก็ถูกหั่นเป็นชิ้นๆใส่กระสอบและถูกนำไปทิ้งในแม่น้ำแยงซีเกียง4 ปีถัดมาสิ่งที่วังจิงเว่ยกลัวก็เป็นความจริงนะครับ ในปี 1949 กองทัพของเหมาเจ๋อตุงได้รับชัยชนะและสามารถสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้นสำเร็จเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม ปี 1949 ขณะที่พรรคก๊กมินตั๋งต้องถอยร่นหนีไปอยู่ที่เกาะไต้หวันแทนเอาละครับฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมเชื่อว่าการไปเข้ากับศัตรูเพื่อรักษาชีวิตรอดนั้นก็ไม่ใช่เป็นทางเลวร้ายสักทีเดียวนะครับอย่างประเทศไทยเนี่ยครับจอมพลป.นี่ก็ไปเข้ากับญี่ปุ่นนะครับแต่ถามว่ามันก็รักษาชีวิตคนไทยไว้นะครับซึ่งจะรบกันแป๊บเดียวเองนะครับก็จะยอมเลยยอมให้ญี่ปุ่นใช้เป็นทางผ่านนะครับก็คุณล่ะครับคิดยังไงบ้างครับว่าการหนีไปเข้ากับศัตรูเพื่อรักษาชีวิตรอดนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำหรือเปล่านะครับโอเคครับงั้นวันนี้จบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ